อุ้ยกล่องอะไรอ่ะ
พี่ไม่รู้
อุ้ย
ก็ไม่รู้ กล่องอะไรอ่ะ
กล่องโฆษณา
เฮ้ย
กล่องโฆษณา
กล่องตู้เชื่อม
พี่แตงโมซื้อเหรอทีน่า ใช่ไหม
พี่แตงโมซื้อเหรอ
ก็ซื้อดิ ไม่ซื้อเขาจะเอามาให้เหรอ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
พี่กลัวตัวมันสไลด์ลงอ่ะสไลด์ลงมาแล้วมันก็มันชนพวกเราแล้วพวกเราก็ถอยหลัง
อุ้ย
พี่จะวิ่งออกก่อนคนแรกเลยเพราะพี่อยู่ตรงประตู
ไปใส่มาหยัง
นี่ มาเจอหมดเดี๋ยววิ่งออกกับพี่
อยู่ปอไหน
ตอนนี้
ใหญ่ไปใส่
เราทำมากับให้เลย ไอ้ผี
มาแฟนมาถามหาอยู่ น่ะเห็นไหม
ตัวมาสไลด์ลงอ่ะ แล้วก็ไปชนพวกเราอยู่หน้าไปเถอะ
พี่สมกินสมที่เล็กน้อยไม่อยาก บางนั้นกินสมอยู่เบิกมือแดง ผมเกลือพริกมันโคกตลอด แต่ก่อนกินบักย่อมแล้วก็กินบักขาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยหรอก
ใจหมด
ที่มันคือ
อุ้ยมันเอาอันนั้นมาจากมันตักเรา
เอาตักดีหน้าก่อนคนแรกอ่ะ
ก็ตักก็ตักพี่โดนก่อน
ของพี่โซนิกอยู่ข้างหน้า โอ้เจ็บ
เออก็
เอาพี่แตงโมเหรอ
เดี๋ยว เอาแล้วมะขามบ้านไหนไม่กิน
มะขามหวานไหมอ่า
ว่าอยู่เลยเหรอ
เราจะไปนั่งถ่ายตรงนั้น ไปนั่งถ่ายข้างหน้าเดี๋ยวมันก็วิ่งขึ้นหน้าบ้าน
ข้างหน้าตรงไหน
เอาไปไว้ไหน
เยอะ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  มานี่มานี่ อ่ะ เยอะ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  ตาเอิญว่าแน่นี่